คอร์เลโอเน่ ซานดิโน คอร์เลโอเน่ ลูกชายคนโตของดอนวิโต คอร์เลโอเน่ ผู้ชายที่เกิดมาพร้อมกับขนาด เก้า นิ้วหมายถึงบ้องข้าวหลามของเขานะครับ เขาเป็นคนชอบมีอารมณ์ฉุนเฉียวและชอบใช้ความรุนแรงจากจากดอนที่เป็นปีดาของเขาที่เป็นคนเงียบขรึมและมีเหตุผล เขาเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ที่มีชื่อเล่นมาว่าซันนี่ มาจากที่วัยเด็กของเขาติดพ่อมากแม่เลยตั้งชื่อเล่นว่าซันนี่หมายถึงลูกของพ่อ และวัยเด็กของเขาเคยเห็นพ่อตัวเองฆ่าดอนฟานุชีมาแล้วครับและทำให้พ่อเขาเข้าสู่เส้นทางมาเฟียเมื่อเขาอายุ สิบ ขวบได้ช่วยเหลือทอมเฮเกนมาอยู่ในครอบครัวคอร์เลโอเน่กลายเป็นเพื่อนรัก และเข้าเข้าสู่ธุรกิจของครอบครัวในวัย สิบหก ปี และเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งดอนจากพ่อแต่แบบไม่เป็นทางการเขาได้แต่งงานสาวอิตาเลียนและมีลูกด้วยกันถึงสี่คนและมีความสัมพันธ์กับลูซี่แมนชีนี่ที่น้องคนนั้นมีขนาดใหญ่พอกันกับเขาจนให้กำเนิดวินเซนต์มันชีนี่ลูกนอกสมรสของเขาขึ้นมาหลังดอนถูกลอบสังหารนั้นเขารักษาตัวอยู่นานทำให้ซันนี่ต้องขึ้นมาบริหารแก๊งแทนพ่อหลังไมเคิลฆ่าไอ้กุลตีและตำรวจ